ในช่วงนี้นะคะเศรษฐกิจของประเทศจีนชะลอตัวลงอย่างต่อเนื่องนะคะโดยเฉพาะเรื่องของภาคอสังหาริมทรัพย์ซึ่งถือว่ามีสัดส่วนนะคะเกี่ยวกับเศรษฐกิจของจีนจำนวนมากมีอย่าง
ค่ะ
Evergrande เนี่ยค่ะก็ที่ล้มละลายไปแล้วนะคะแล้วก็ส่งผลกระทบต่อเศรษฐกิจจีนอย่างมากเลยและแน่นอนประเทศจีนมีขนาดเศรษฐกิจใหญ่ที่สุดในโลกอันดับสองนะคะคุณผู้ชมอย่างปีที่แล้วเนี่ยค่ะเขามีการคาดการณ์ในการที่จะเติบโตทางเศรษฐกิจถึง ห้าเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าสุดท้ายก็ไม่ถึงนะคะวันนี้ค่ะคุณผู้ชมมีบทวิเคราะห์ของนักเศรษฐศาสตร์เขาออกมาวิเคราะห์ว่าเหตุใดทำไมเศรษฐกิจจีนถึงชะลอตัวแล้วมีการแนะแนวทางออกด้วยนะคะว่าจะหาทางออกอย่างไรให้กับรัฐบาลจีนด้วยไปดูสาเหตุที่เศรษฐกิจจีนชะลอตัวค่ะแน่นอนว่าสถานการณ์ในจีนณตอนนี้กับชาติตะวันตกเนี่ยก็อาจจะมีความต่างกันเพราะว่าผู้บริโภคของจีนเนี่ยค่ะเขาเหมือนเป็นแบบต้องดูแลตัวเองคือรัฐเนี่ยไม่ได้เข้ามาช่วยเหลือมากโดยเฉพาะเรื่องของช่วงระบาดโควิด
อืม
สิบเก้า นะคะ
ค่ะ
และแม้ว่าหลังจากการที่ระบาดโควิด สิบเก้า ไปเป็นช่วงของการฟื้นตัวแล้วอย่างประเทศอื่นเขาจะมีการซื้อแก้แค้นใช่ไหมหรือว่า revenge spending การจ่ายล้างแค้นแต่ว่าในประเทศจีนนะคะคนจีนเขาไม่ได้ใช้เงินแบบนั้นนะคะคือนักเศรษฐศาสตร์บางคนเนี่ยเขาก็บอกว่าเหตุการณ์นี้นะคะมันเลยทำให้ความต้องการสินค้าของจีนจากต่างประเทศก็ลดลงอย่างต่อเนื่องด้วยโดยเฉพาะประเทศคู่ค้าหลักๆที่ก็มีปัญหาเรื่องของค่าครองชีพสูงอันนี้คือคู่ค้าก็ส่งออกได้น้อยแถมคนในประเทศก็จับจ่ายน้อยด้วยเพราะว่าเขาไม่ได้มีวิธีคิดแบบซื้อแบบล้างแค้นแบบนั้นนะคะ
อืม ค่ะ
ซึ่งตรงนี้ค่ะประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของความมั่นคงครัวเรือนของจีนเนี่ยผูกติดอยู่กับธุรกิจอสังหาริมทรัพย์และปรากฏว่าธุรกิจนี้เป็นยังไงคุณผู้ชมในช่วงเดือนสองเดือนที่ผ่านมาปรากฏว่าอย่างบริษัท Evergrande ซึ่งเป็นบริษัทยักษ์ใหญ่เนี่ยด้านอสังหาริมทรัพย์เนี่ยนะคะก็ล้มละลายลงรวมถึงคือความต้องการเนี่ยนะคะน้อยลงมากๆเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์คอนโดเนี่ยร้างเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยคือหนึ่งในสาเหตุที่ทำให้เศรษฐกิจจีนชะลอตัวลงนะคะอืม
ค่ะทีนี้พอการใช้จ่ายครัวเรือนมันลดลงก็เลยไปเพิ่มภาวะชะลอตัวนะคะโดยข้อมูลเศรษฐกิจล่าสุดที่แสดงให้เห็นถึงภาวะอ่อนตัวในจีนทำให้นักเศรษฐศาสตร์บางรายก็เริ่มออกมาพูดถึงเกี่ยวกับความเสี่ยงที่จีนจะต้องรับมือแล้วก็ข้ามผ่านไปให้ได้เพื่อให้อัตราการขยายตัวไปถึงเป้าหมาย ห้าเปอร์เซ็นต์ ในปีนี้
ค่ะ
โดยที่รัฐบาลไม่ต้องควักเงินออกมาช่วยกระตุ้นเลยค่ะทั้งนี้เป้าหมาย จี ดี พี ที่ ห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยก็ยังสูงกว่าที่ประเทศเศรษฐกิจชั้นนำประเทศอื่นๆเขาตั้งนะคะ แต่ว่าเนื่องจากจีนเนี่ยมีการใช้งบประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี ในแต่ละปี เอาไปลงทุนในประเทศซึ่งเปรียบเทียบแล้วเนี่ยสูงกว่างบของสหรัฐถึง สองเท่า
อ
นักืเศรษฐศาสตร์เขาก็เลยมองว่าเป้าหมายที่ว่านี้ของจีนเนี่ยยังถือเป็นตัวเลขที่น่าผิดหวังอยู่ดีค่ะ
ม อ่าค่ะ
นอกจากนั้นก็มีพวกประเด็นความไม่แน่นอนเกี่ยวกับจุดยืนของรัฐบาลเกี่ยวกับการดำเนินมาตรการกระตุ้นการคลังครั้งใหญ่ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยกรุงปักกิ่งก็ยังคงมีปัญหาภาระหนี้ในระดับเทศบาลที่ค้ำคออยู่ ภาวะกดดันในตลาดอสังหาริมทรัพย์ซึ่งมีสัดส่วนถึงหนึ่งในสี่ของกิจกรรมทางเศรษฐกิจก็ทำให้เกิดความกังวลมากขึ้นนะคะว่า เอ๊ะ รัฐบาลจีนจะไม่สามารถพยุงการขยายตัวของเศรษฐกิจไม่ให้ลดลงต่อไปอีกเนี่ยได้หรือเปล่า
อืมน่าสนใจมากนะเขาบอกว่าการเติบโตแม้ว่าจะคาดการณ์ว่าต้องการ
อืม
ห้าเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมแต่ว่าเม็ดเงินน่ะงบของ
ค่ะ
จี ดี พี เนี่ยคือสูงกว่าสหรัฐสองเท่าเพราะฉะนั้นเนี่ยคือสัดส่วนมันไม่ค่อยสอดคล้องกันด้วยใช่ไหมในการตั้งเป้า
อืม ทีนี้ถามว่าลดดอกเบี้ยช่วยได้ไหม
ค่ะ
เมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาธนาคารพาณิชย์ขนาดใหญ่ของจีนหลายแห่งเลยนะคะ ออกมาประกาศปรับลดอัตราดอกเบี้ยสำหรับเงินฝากที่เป็นสกุลเงินหยวน เพราะว่าอยากจะบรรเทาแรงกดดันต่ออัตรากำไร แล้วก็เปิดทางให้ธุรกิจได้ลดต้นทุนการกู้ยืมให้กับผู้กู้ด้วย ซึ่งรวมถึงอัตราดอกเบี้ยเงินกู้เพื่อการซื้อบ้านด้วยนะคะ
ค่ะ
และขณะที่สมาชิกรัฐสภาจีนเขาก็หวังค่ะว่าอัตราดอกเบี้ยที่ลดลงเนี่ยน่าจะไปช่วยกระตุ้นการบริโภคได้ แต่นักเศรษฐศาสตร์เตือนนะคะว่าการลดดอกเบี้ยเงินฝากเนี่ยมีแต่จะทำให้เกิดการกู้เงินเพิ่มขึ้น และการเก็บออมลดลง ซึ่งถือเป็นสถานการณ์ที่ไม่ได้มีผลกระทบที่มีนัยสำคัญในระยะยาวมากเท่ากับการโอนถ่ายเงินทุนจากภาครัฐไปยังภาคครัวเรือนค่ะ
ค่ะเรื่องนี้คุณผู้ชมต้องบอกว่าเป็นแนวคิดนะคะของนักเศรษฐศาสตร์ที่เขามองว่าการแก้ปัญหาของสภาจีนเนี่ยหรือว่ารัฐบาลจีนอาจจะยังไม่ค่อยสอดคล้องกับเรื่องในเชิงเศรษฐศาสตร์สักเท่าไหร่คือการที่ลดดอกเบี้ยเนี่ยนะคะให้คนกระตุ้นการซื้อขายซื้อบ้านซึ่งตอนนี้มันเฟ้ออยู่เนี่ยนะไม่ใช่เงินเฟ้อนะคุณผู้ชมแต่บ้านนะมันเฟ้อเฟ้อเกินความต้องการของคนเนี่ยนะคะจากภาวะที่ภาคเศรษฐกิจที่เกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์เนี่ยไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่มันอาจจะไม่ได้ช่วยมากนักเศรษฐศาสตร์มองแบบนั้นแต่ถามว่านักเศรษฐศาสตร์ค่ะระดับโลกเขามองยังไงคุณผู้ชมเขามองอย่างนี้ว่ารัฐบาลจีนควรทำอย่างนี้นะคือหนึ่งการออกบัตรกำนัลผู้บริโภคที่รัฐบาลช่วยออกเงินสนับสนุนหรือลดภาษีอย่างมีนัยสำคัญคือตรงนี้มันอาจจะช่วยกระตุ้นให้คนจับจ่ายใช้สอยมากขึ้นนะคะหรือสองการสนับสนุนให้มีการปรับขึ้นค่าจ้างอย่างรวดเร็วโอ้โหตรงนี้คนก็จะได้แบบคึกคักนะ
อืม ค่ะ อืม อืม อ่า
ในเรื่องของการได้เติมเงินมากขึ้น
ค่ะ
หรือสามการสร้างระบบตาข่ายความปลอดภัยทางสังคมที่เน้นการจัดบำนาญขั้นสูง สี่สวัสดิการการว่างงานของคนที่ว่างงาน
อืม
แล้วห้าบริการสาธารณะที่ดีขึ้นและประชาชนเข้าถึงได้ง่ายขึ้นคุณผู้ชมลองดูนะคะว่าคำแนะนำนะของเศรษฐกิจจีนของนักเศรษฐศาสตร์เนี่ยคลับคล้ายคลับคากับที่บ้านเรากำลังจะทำหรือเปล่ามันเป็นลักษณะเหมือนกับว่าเป็นการอัดฉีดเม็ดเงินน่ะเข้าไปอย่างรวดเร็วเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจนะคะรวมถึงก่อนหน้านี้คุณชาญชัยเคยเล่าให้ฟังเขาไปประเทศจีนมาเขาไปเจอเทรนด์เทรนด์พ่อแม่เนี่ยค่ะจ้างให้ลูกอ่ะอยู่บ้านเพราะว่าไม่มีงานทำเพราะว่าตลาดการว่างงานเนี่ยมันเยอะมากคือคนว่างงานเนี่ยเยอะมาก
ค่ะ ค่ะ อืม
ตรงนี้เนี่ยถ้ารัฐบาลแบบอัดฉีดเขาเรียกว่าให้เงินน่ะสำหรับคนว่างงานอาจจะช่วยทำให้กระตุ้นเศรษฐกิจได้อย่างรวดเร็วนะคะ
ค่ะ
แต่อย่างไรก็ตามนะคะ การประชุมผู้นำพรรคคอมมิวนิสต์เมื่อเร็วๆนี้ ก็เหมือนว่ายังไม่ได้มีการหยิบยกมาตรการต่างๆนะที่นักเศรษฐศาสตร์เนี่ยเขาแนะแนวมาให้ เพราะฉะนั้นเรื่องนี้ถือว่าเป็นเรื่องสำคัญนะคะ ต้องจับตาดูเขาเรียกว่าช็อตต่อช็อตเลยคุณผู้ชม step ต่อ step เลยว่ารัฐบาลจีนเนี่ยจะแก้ไขปัญหาเศรษฐกิจจีนได้ยังไงนะ
ค่ะ